เฮ้ยทำไมทำทำไมมึงทำอย่างเงี้ย นี่คณะกี่โมงอ่ะ
Morning.
อ๋อมานัดกันตีห้าครับ
ม Good morning ฝรั่งแม่งยังบอก Good morning อ่ะ
Good morning.
คือทำไมคุณคุณต้องมาสายทำไมคุณต้องมาสาย
เอ่อมันเป็น character ส่วนตัวฮะ
เฮเตอร์เฮียโทรไม่รับเลย
Sleep, huh?
เออ
Okay.
เขาคิดถึงมึงมากเลยนะดีแลนน่ะดีแลน you miss him yes too much
I morning I wake up four four a m to come for the trip.
เออ for him นะ
I sleep maybe one hour. Yeah.
waiting you waiting you นะ
พี่นะ
มึงรู้ว่าก่อนมากูบอกมึงมึงเป็นมึงเป็นคนนำลายเขาเรียกอะไรวะ
You oversleep, huh? Over oversleep.
marshal วะ
Yeah.
He is marshal นะ
Yeah, I know.
เออ
No, today no much.
เนี่ย marshal after โอเคนะ you follow him นะ
Yeah, we follow.
ตื่นสายได้ ไงวะ
you can you can follow
I don't know how much he do.
โดนนะนี่โดนทุกดอกรอบเนี้ย
ฮะ
How much he do speed.
ตั้งแต่ไอเอ็
speed เท่าไหร่ ความเร็วคิดว่าจะนำยืนพื้นร้อยแปดสิบสองร้อย
ร้อยหกร้อยเจ็ดร้อยแปด
ร้อยหกร้อยเจ็ดร้อยแปดเฮ้ยเฮียอะไรไปไหนสัตว์เอ้ย
ร้อยเก้าสองร้อย
one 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 eight two hundred อ้าว
One eighty,
one hundred eighty and two hundred อ่า
one hundred. Yeah, one eighty.
mix
One sixty up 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 up
Uh huh.
อ่าอ้าว not down
เหี้ยดาว
แม่กินข้าวดิรอพี่บอยอีก กินเลย
ร้อยบอย ชั่วโมง ว่า โอเค ตามมานะ จัดไป